สวัสดีค่ะ Khwankhong นะคะ ก็วันนี้ทุกคนก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเรื่องใกล้ตัวนะคะ มีใครเคยสังเกตไหมว่าบางทีเราเป็นสิวที่ไม่ใช่จากปัจจัยภายนอกอะหมายถึงว่าไม่ใช่เพราะว่าเราแพ้ครีม ไม่ใช่เพราะว่าเอ่อไปแบบทานู่นทานี่มาแล้วเกิดอาการแพ้ แบบเหมือนกับว่ามันเป็นปัจจัยภายในที่ทำให้เป็นสิวโดยไม่ทราบสาเหตุ หรือบางคนทำไมตัวผอม ผอมก็จริงคือรูปร่างภายนอกค่ะดูผอมดูไม่อ้วนแต่ทำไมพอโชว์พุงปุ๊บทำไมถึงมีพุงอะไรเงี้ยคือเหมือนกับว่า นั่นมันเหมือนกับเป็น อาการที่ร่างกายมันแสดงออกมาเนื่องจากระบบ การขับถ่ายเราไม่ดีหรือไม่ก็ว่าเราเออ หรือ เรามีสิ่งสกปรกตกค้างในลำไส้นะคะซึ่งขวัญมีตัวช่วยซึ่งเหมือนกับว่าขวัญกินแล้วดีนะคะเลยอยากจะมาบอกต่อเพื่อนๆทุกคนนะคะอันนี้ก็จะเป็น นี่เลยมีไฟเบอร์นะคะเจ้าตัวมีไฟเบอร์เนี้ยมันไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่เป็นยาถ่ายมันไม่ใช่ยาลดความอ้วนมันไม่ใช่อะไรเลยมันไม่ใช่อะไรอันตรายเลยนะคะนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมขวัญถึงเลือกกินนะคือบางคนอ่ะไปกินยาลดความอ้วนแบบที่มันขับไขมันออกมาคือขวัญฟังแล้วแบบตกใจมากเฮ้ยแบบทำไมกินแล้วแบบถึงแบบมีไขมันไหลออกมาอันนั้นไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นะคะไม่ใช่ยาลดความอ้วนเพราะว่ามันไม่ได้ช่วยลดน้ำหนักนะคะแล้วก็เขาเรียกอะไร เจ้าตัวนี้กินดีมากเพราะว่ามันเป็นไฟเบอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งเป็นสารสกัดที่มาจากได้มาจากถั่วแล้วเขาเหมือนกับว่าใช้เทคโนโลยีญี่ปุ่นเนี่ยอัดเป็นผงๆมันจะไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะทำให้กินได้ง่ายมากเลยแล้วเราสามารถเอาเจ้ามีไฟเบอร์เนี่ยไปกินกับเมนูอาหารอะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะอย่างขวัญเนี่ยจะชอบกินกับนมสดเพราะว่าเหมือนกับว่าพอเทลงไปในนมแล้วอะมันจะเหมือนเป็นแบบ ใครใครเคยกินไข่นมปะไข่นมที่มันแบบหอมๆอร่อยๆคือนั่นแหละพอมันผสมกับนมแล้วแบบกลิ่นมันหอมขึ้นนะคะหลายๆคนจะบอกเฮ้ยมันเป็นคือสารสกัดจากถั่วนะเราไปมาใส่นมแล้วมันอร่อยเหรอ ต้องลองต้องลองทุกคนต้องลองจริงอ่ะอันนี้ก็จะเป็นกล่องใหญ่นะคะข้างในก็จะมีอ่ะซองแบบนี้อยู่ทั้งหมดสามซองด้วยกันขวัญกินหมดไปแล้วสองซองนะก็คือประมาณยี่สิบวันนะคะคือซองซองใหญ่ซองเนี่ยมันจะมีซองเล็กๆข้างในสิบซองนะคะก็คือเท่ากับว่ากล่องใหญ่เนี่ยกินได้สามสิบวันนะคะถ้าเป็นซองแบบนี้ก็จะกินได้สิบวันนะคะข้างในก็จะเป็นซองเล็กๆแบบนี้นะคะวิธีการกินก็คืออย่างที่ขวัญบอกเอาไปผสมไปผสมกับอะไรก็ได้ที่เราชอบกินไม่ว่าจะเป็นโจ๊กเป็นซุปเป็นสลัดเป็นนมเป็นน้ำผลไม้คือได้หมดเลยเพราะว่ามันไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะกินง่ายมากๆหลายๆคนจะคิดว่าเออมันเป็นสารสกัดจากถั่วหรือแบบมันจะมีกลิ่นไหมมันจะเป็นกลิ่นแบบคาวๆเค็มๆไหมขวัญบอกว่าคือมันมีกลิ่นน้อยมากคือมันมีกลิ่นนะคะเป็นกลิ่นแบบถั่วลันเตาขวัญไม่แน่ใจว่าแบบในรูปนี้มันเป็นถั่วลันเตาหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะใช่นะคะคือมันแบบมันจะมีกลิ่นน้อยๆอ่ะคือเอาไปผสมกับอาหารคาวนี่คือแทบจะไม่ได้กลิ่นเลยอย่างขวัญเอาจะเอามาผสมกินกับนมแบบนี้นะคะก็คือชงให้เรียบร้อยคนให้มันละลายนะคะแล้วก็ดื่มกินนะคะ มันจะเป็นรสชาติแบบเหมือนกับว่าใครเคยกินไข่นมปะ ไข่นมที่แบบมันจะลอยเหมือนเป็นฟองฟองนมอันนั้นรสชาติเหมือนอันนั้นเลยคืออร่อยมากขวัญชอบกินนะคะเจ้าตัวนี้ช่วยในเรื่องอะไรบ้างที่ขวัญบอกไปนะคะคือมันมันมันเป็นไฟเบอร์ใช่ปะมันก็จะเหมือนกับว่าทดแทนการกินผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ยได้ค่อนข้างดีนะคะพอเรากินเนี่ยพอเรามีไฟเบอร์เข้าไปในร่างกายใช่ไหม เอ่อมันก็จะไปช่วยทำความสะอาดลำไส้คือเหมือนกับว่าช่วยแบบล้างลำไส้เอาพวกไขมันไม่ดีหรือสิ่งที่มันแบบสิ่งสกปรกที่มันแบบอยู่เกาะตามผนังลำไส้อย่างเงี้ยเราออกไปนะคะทำให้ร่างกายเราสะอาดขึ้นสิวก็จะเกิดน้อยลงนะคะอันนี้ถ้าเกิดว่าแบบใครที่เป็นสิวเพราะว่าแบบกินอาหารไม่ดีนะ แล้วก็ข้อหลักสำคัญเลยที่ขวัญเห็นผลชัดมากที่สุดนะคะนั่นก็คือกินแล้วถ่ายคล่องขึ้นคือเหมือนกับว่าหลังจากที่เราอาจจะถ่ายแบบ สองสาม วันครั้งต่อไปนี้ก็จะถ่ายทุกวันคือถ่ายสะดวกแล้วก็รู้สึกว่ากลิ่นมันจะน้อยลงด้วยนะคะบางคนแบบอาจจะแบบผายลมแล้วแบบเหม็นมากเพราะลำไส้มันเน่าอะไรวะเลยนะคะคือช่วยได้เลยคือหลังจากนั้นคือแบบตดไม่ค่อยมีกลิ่นอ่ะเออมันแบบเออมันดีมากนะแล้วก็เหมือนกับว่า มันช่วยแบบล้างลำไส้เราให้เรารู้สึกร่างกายมันสะอาดนะคะและที่สำคัญนะคือเหมือนกับว่าพอมันเป็นไฟเบอร์ใช่ป่ะมันช่วยทำให้เราอิ่มเร็วขึ้นมันทำให้เราไม่กินจุกจิกระหว่างวันนั้นคือเป็นผลพลอยได้นะคะถ้าใครที่น้ำหนักลงเพราะว่ากินตัวเนี้ยขอบอกเลยขอบอกเลยว่าแบบมันเป็นผลพลอยได้ที่มันไม่ใช่ผลผลลัพธ์จริงๆนะคะผลลัพธ์จริงๆของมันคือช่วยในเรื่องของสุขภาพเรื่องระบบของการระบบขับถ่ายการล้างลำไส้อะไรประมาณนี้นะคะ บอกอีกครั้งหนึ่งเลยคือมันไม่ใช่ยาลดน้ำหนักมันไม่ใช่ยาถ่ายนะคะทุกคนสามารถกินได้แต่ว่าสตรีมีครรภ์กับเด็กเล็กๆควรจะหลีกเลี่ยงนะคะก็สำหรับใครที่สนใจคือไปสามารถหา search ดูได้ในอินเทอร์เน็ตนะคะมีขายใน Facebook ของเขานะคะมีไฟเบอร์ของ Dolly Lista นะคะกล่องใหญ่อย่างนี้รู้สึกจะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะซองเล็กๆแบบซองเล็กข้างในอย่างนี้นะคะก็จะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะก็วันนี้ลาไปก่อนนะคะก็คือบอกเป็นตัวช่วยเป็น choice ทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องระบบการขับถ่ายนะคะอันนี้ขวัญแนะนำมากๆก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย